รายการ Friend Trip เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย สนับสนุน Friend Trip ช่วงที่ 1 โดย True Move H 3G Plus Olympus Pen iPen My Life สั่งพิซซ่าฮัท1150 การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า ไทยสมาย Fly Smart with Thai Smile หวานละมุนอุ่นใจไปกับเรา Candy Travel
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ วันนี้รายการ Friend Trip เราเปิดรายการกันมาแบบนี้อุ้ยมีกันมา 4 ปี Friend Trip ค่ะ ไม่เคยพาบุกออฟฟิศเลย อยากให้เห็นจริง ๆ เลย เราเปิดกันมาแบบนี้แล้วก็อย่างเงี้ยเนาะผ่านมา 4 ปี Friend Trip ค่ะ นี่คือ Awake Production ค่ะ บริษัทนอตโตเองเราจะเห็นว่านี่นั่งทำงานกันอยู่แบบนี้ค่ะ อุปกรณ์เต็มเลยฮะทักทายหน่อยสิพี่วิน ก็เราจะเห็นว่าอุปกรณ์มากมายค่ะ เบื้องหลังความสวยงามความสนุกสนานในรายการ Friend Trip เราเตรียมตัวกันแบบนี้ ทริปนี้กำลังจะเดินทางไปมาเก๊าก็ต้องจัดแจงนิดนึงก็มานัดกันที่ออฟฟิศแบบนี้เตรียมอุปกรณ์ ดูในเรื่องของคอนเทนต์ต่างๆ สรุปกันอีกทีนึงก่อนเดินทางค่ะ เราจะเห็นกัน หิวเหมือนกันนะ หิวไหมอะหิวไหมคะปุ๊กปิ๊กหิวไหมเลขาค่ะ หิวนะ หิวนะ โอเคก็เดี๋ยวช่วงที่กำลังเก็บของอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวโตสั่งพิซซ่าฮัทนะ
เออก็ได้
โอเค
เอาขอจัดใหญ่เลยนะ
อย่างนี้ตลอดก็ดูของเยอะแบบนี้ก็ต้องจัดให้เขาก็ต้องชุดใหญ่ลงค่ะ เดี๋ยวขอสั่ง 30 นาทีท่าน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
โอ้ ใหญ่
เป็นไง ไม่ใช่หูหนูใหญ่นะเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนใครสั่งไส้กรอกเบคอน
มันใหญ่ไปไหมอะ
พี่วินเหรอ
ทะเลรสเด็ดตากล้องหน้าไก่ไส้กรอกบาร์บีคิวมีคาโบนาร่าด้วย เอาอย่างนี้ไม่รู้มี4หน้า12 ชิ้นน่ะ
สบาย
ก็ไปแบ่งกันเอาเองแล้วกัน
ก็สามกล่องก็สามจะบินแล้วพี่นัทจะบินแล้ว
เดี๋ยวไม่ทันกินเถอะเออไป
เหรอ โอเคโอเค
ขอกินก่อน
ชิ้นสุดท้ายนะคะพี่น็อตขอนะคะ
โอ้โห โอ้โห แรงทุกคน อิ่มนะ ไปนะ
ไปไปไป
โอเคค่ะ เจอกันที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ ทริปนี้รับรองว่ามาเก๊านี่เด็ดแน่นอน เดินทางค่ะ เดินทางกระเป๋าตก เจอกัน เดี๋ยวขอเปลี่ยนเสื้อก่อนทีนึง ไม่รู้กลัวหนาว เผื่อว่าอยากใส่เป็นสเวตเตอร์
เดี๋ยวพี่มี
เจอกันคุณผู้ชม เจอกันค่ะ เจอกันค่ะ
ของฝาก
ชัวร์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  โอ้ยสะดวกสบายคุณผู้ชม เช็คอินกันไปที่เคาน์เตอร์ไทยสมายล์แล้วขอบอกว่าทริปนี้จะมี PR เขาบอกกันว่า PR ที่นี่แบบสวยแบบว่าแสนสวยอ่ะเหมือนแบบนางฟ้า จะมาดูแลเป็นพิเศษนี่เราจะเห็นนี่คือห้องดูแลพิเศษนะคะ เป็นเลาส์ในการบินไทยค่ะ ใครที่เป็นผู้โดยสารไทยสมายล์และเป็นสมายล์พลัสเข้ามาใช้บริการแบบนี้ได้เราจะเห็นว่ามีเค้กเครื่องดื่มต่างๆ นานาเอาเป็นว่าโอ้โหอิ่มกันตั้งแต่ก่อนขึ้นเครื่องเลย แล้วก็จะมีเป็น air ground นะพนักงานต้อนรับโอ้โหยิ้มสวยงาม ใครที่ใช้บริการในการบินไทยหรือไทยสมายล์เนี่ยรับรองว่าเราจะได้เห็นรอยยิ้มที่สดใสแบบนี้ตั้งแต่ก่อนขึ้นเครื่องเลย ทริปวันนี้จะน่าสนใจแบบไหนยังไง ติดตามได้วันนี้ตลอดทั้งรายการ Friend Trip ค่ะ
Step into my heart.
สวัสดีค่ะ
พี่น้อง
น้องมิว
สวัสดีค่ะ ไปไหน
มาเก๊าไง
โอเค
นี่เอาเหรอเจอกัน ดู
เดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวคุยกัน
เดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวคุยกันเจอน้อง เมื่อกี้เจอน้องมิว ไม่รู้ว่าจะได้เจอตลอดทริปหรือเปล่า เพราะว่าในทริปนี้ที่เรามาถ่ายทำรายการ Friend Trip เนี่ยนะคะ ก็จะมี PR ที่เป็นแอร์โฮสเตสเนี่ยดูแล ถ้าเป็นน้องมิวเนี่ยจะโชคดีมากๆ อะไรยังไง
อะไรยังไงตอนนี้เป็นแอร์อยู่ที่นี่ไทยสมาย
เป็นแอร์ PR นักแสดงด้วย
ใช่ ใช
โอ้โหนี่ระดับนางเอกเดี๋ยวมา
่ มา
PR แล้วนี่ต้องมาดูแลพี่หรือเปล่า
ใช่คือตอนแรกเขาบอกว่าให้มาที่นี่ มีคนจะมาถ่ายรายการ
อ่ะเป็นทีมมาถ่ายรายการ
แต่เขาไม่บอกว่าใคร แล้วบังเอิญมาก คือไม่ได้เจอกันมากี่ปี
หลายปี
3-4 ปีอะไรประมาณนี้
3 ปีอะ 3-4 ปีอะโอ้นี่เรื่องจริงคือตื่นเต้นมากแล้วมาเจอแล้วน้องมิวก็คือเดี๋ยวดูแลพี่เราอยู่ด้วยกัน
ตื่นเต้น ใช่ใช่เดี๋ยววันนี้นอน
กลับเมื่อไหร่ ก็นอนกันเหมือนกัน
ที่นี่ ใช่กับพรุ่งนี้ตอนไฟดึก
แล้ว อ่ะก็ต้อง
TG 753
พาเที่ยว
ใช่ต้องผ่านเที่ยวหนึ่งวัน
เตรียมทริปเลยนะเตรียมทริปเลยนะ
<laughs> ต้องมาเก๊าหนึ่งวัน เฮ้ยจริงๆเราไม่มีความรู้เลยนะแต่ว่าเตรียมคู่มือที่เขาแบบ
คือ อ๋อที่ไทยสมายเขามีแจก
ให้สมัยเขามีแจก
ไม่ต้องห่วงเพราะจริงๆอ่ะจริงๆแล้วทริปเนี้ยพี่นัดเพื่อนไว้เขาเป็นทัวร์ที่ดูในมาเก๊าพี่มาสำรวจเส้นทางแล้วมาถ่ายรายการกับแคนดี้เป็น
ฮะ
Candy Travel เขาดูแล
โอเค
แต่ทีเนี้ยเราก็ไปของเรา เพราะว่าเขาจะมาถึงประมาณบ่ายๆ
โอ้ถ้างั้นเราก็ตะลุยกันตั้งแต่เช้าเลย
<laughs> โอเคโอเค ไปละ เดี๋ยวน้องมิวไปทำงานเถอะ
กี้แอบไปขอกัปตันมาบอกว่ามีรายการท่องเที่ยวมาถ่ายขอไปถ่ายใน
ว่า
cockpit ได้ไหม
Friend Trip
ใช่
จริงเหรอ อย่ามา
ไม่ได้หลอกไม่ได้หลอกเดี๋ยวพาเข้าไปดูในห้อง
ล้อเล่น จริงอะ
cockpit
ไปขอเขาแล้วหรือยัง
ขอแล้วขอแล้วกัปตันอนุญาตค่ะ
โอ้ยตายแล้วดีใจมากเลย Friend Trip พิเศษสุดๆพร้อมเลย
เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับกัปตันกัน พร้อมแล้วไปกันไปกันไป
พร้อมเลยโอ้ยต้องไปไปเลย มิวนำเลยเดี๋ยวโดนจับนะ
ไปค่ะ
ว้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้ยสุดยอดเลยอะ Friend Trip ครั้งหนึ่งไม่น่าเชื่อไทยสมายสุดยอดมากหูกัปตันหล่อค่ะ ไม่แพ้แอร์โฮสเตสเลย ที่ท่านได้มาอยู่ตรงนี้ไม่รู้ว่าตื่นเต้น ตื่นเต้นไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้วอยากให้แบบว่ากัปตัน แนะนำตัวดีกว่าเนาะจะได้แบบว่าเป็นที่รู้จัก
ผมกัปตันอดุลศักดิ์
กัปตันอรุณศักดิ์สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับยินดีรู้จัก
กัปตันหนึ่งท่านค่ะ
ครับผมกัปตันพลวัฒน์ครับ
นี่กัปตันพลวัฒน์ค่ะทำความรู้จักกับรายการ Friend Trip แล้วทั้งคู่เลย นี่ถ้าไม่ได้น้องมิวนี่ไม่ได้เข้ามาในนี้นะเนี่ย
เอ้าน้องมิ้นไม่อยู่ผมอยู่ผมก็อนุญาตได้
แม่
จริงๆต้องบอกว่าต้องขออนุญาตกัปตันก่อนแล้วถึงจะพาเข้ามา
ใช่
อ๋อค่ะ
ได้
และภาพที่คุณผู้ชมกำลังจะเห็นต่อจากนี้นะครับก็ถือว่าเป็นภาพที่หาดูได้ยากเลยทีเดียวครับแหมจะเป็นยังไงนั้นไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
100 50, 40, 30, 20, retard, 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 retard.
เมื่อกี้นี้ก็คือแบบในตลอดครึ่งชั่วโมงก่อน landing ใช่ไหมคะกัปตันใจดีมากๆบอกว่าให้มีโอกาสได้เข้ามาดูตอน
ใช่ค่ะ
landing ภาพที่เราเก็บภาพได้เพราะว่ามันที่นี่ก็2 ทุ่มใช่ไหมคะมันก็จะค่อนข้างมืดนิดนึงแต่เราก็ทำหน้าที่เต็มที่เพื่อที่จะแบบให้เห็นให้คุณผู้ชมเห็นภาพว่าแบบเป็นยังไงที่แบบหน้าที่ของกัปตันน่ะ
ใช่
แบบเราก็แอบตื่นเต้นดีใจมากเอาล่ะวันนี้เดี๋ยวต้องขอบ
ขอบคุณกัปตัน
คุณกัปตันเบรกแรกของเรายังตื่นเต้นขนาดนี้นะคะไม่รู้ว่าลงไปท่องเที่ยวเดี๋ยวไปเมืองมาเก๊าจริงๆจะเป็นไงต้องติดตามแต่ก่อนอื่นขอขอบคุณ
ใช่ ขอบคุณมากขอบคุณพี่จุ๊บและก็ขอบคุณพี่ติ่งมากมากค่ะ
น่ารักมากเลยสุดยอดเลยค่ะ เราจะหมุนทำไมเนี่ย
ก็มาดูความอลังการของที่นี่ไงพี่น็อต
จ้ะ โอ้พี่น็อตโตะไม่ได้อายไลเนอร์ที่นี่เขาเด็ดมากหนูต้องรีบซื้อหายตัวเลยหันไปทีเข้าไปในนี้แล้วหายไปรอบแรกได้เครื่องสำอางมาหายไปรอบสองได้กาแฟมา Senado Square คือเหมือนกับสยามถูกปะ
อ่าฮะ
นี่ขายอย่างนี้เลย
อ่า
สนับสนุน Friend Trip ช่วงที่ 2 โดย แรงเยอร์ Dairy Queen นมผง S26 Progress Go
เราจะหมุนทำไมเนี่ย
ก็มาดูความอลังการของที่นี่ไงพี่น็อต
จ้ะ ยังไงยังไง
นี่ตามเล่มนี้มา
อ๋ออันนี้นี่ขอบอกนิดนึงค่ะคุณผู้ชมการท่องเที่ยวมาเก๊านะคะก็แจกไว้บนเครื่องของไทยสมายล์เพราะฉะนั้นการมาท่องเที่ยวที่นี่เนี่ย ไม่ต้องกลัวอ่ะว่าไปเลย
อ่ะเขาบอกว่า มี10อย่างที่ต้องทำและหนึ่งในนั้นก็คือต้องมาที่นี่
ที่นี่คือ
Senado Square
Senado Square
หรือจัตุรัสเซนาโด
จัตุรัสเซนาโด
ตรงนี้เป็นศูนย์รวมของชาวมาเก๊า
อ๋อเหรอ
คนที่มาเที่ยวที่นี่หรือคนที่อยู่ที่นี่เนี่ยเขาจะมาช้อปปิ้งกันที่นี่มีทุกอย่างจัดงานอะไรมาที่นี่หมดเลย
อ๋อ นี่เดี๋ยวจะพาเขาไปดูข้างในขอบอกว่าเราจะเห็นว่าตึกเนี่ยจะมีสีสันสวยงามหวานๆเป็นพาสเทล
อ่า ใช่
คือว่ามันเป็นสไตล์ของที่นี่นะ
ใช่
จะเป็นเหมือนเป็นนีโอคลาสสิก
ใช่ค่ะ
เป็นสไตล์แบบเมดิเตอร์เรเนียนแบบนั้น
อ่า
แล้วก็อย่างที่บอกคือเป็นแหล่งที่แบบท่องเที่ยว
เป็นศูนย์รวม
เป็นศูนย์รวม
คล้ายๆสยามสแควร์บ้านเราอะไรอย่างเงี้ย
เอาเหรอแต่เก๋นะเขาดูมีวัฒนธรรมนะในนี้นี่ร้านกาแฟเด็ดๆก็มีนมร้อนขนมอะไรอุ้ยเต็มเลย
เพราะศูนย์รวมไง อ่า ของกินติ่มซำงี้
วันนี้ติ่มซำก็ต้องกินแล้วล่ะ เอามาเราเดินเข้าไปดู survey กันดูนิดนึง
ไป เดี๋ยวเราลองเดินไปหาดูดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าจะมีแบบว่านักท่องเที่ยวแล้วก็จะแบบชุกชุมเยอะนิดนึงเนาะ
ใช่ทั้งคนมาเก๊าเองด้วยแล้วก็นักท่องเที่ยวที่ backpack มาหรือมาเที่ยวกัน
เพราะว่าเหมือนช่วงนี้เป็นช่วงอากาศดีแหละ
ใช่ค่ะประมาณ
มันเย็นๆนะเนาะ
18-19 องศา สามารถที่จะเดินได้ไปไหนได้ทั่วเมืองเลยโดยที่ไม่ต้องพึ่งรถบัสนี่
นี่ตรงนี้เลย เพราะว่ามาเก๊าก็เป็นเมืองเล็กๆนะจริงๆแล้วในจุดศูนย์รวมที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยก็สามารถที่จะเดินท่องเที่ยวได้นี่ดูสิน่ารักจังเลยอ่ะสวยอ่ะไปเหอะไปดีกว่าเราไปเลย
ใช่ค่ะ ไปหาของกินกันดีกว่า
ไปหาของกินกันดีกว่าไป บอกแล้วว่าเป็นแหล่งช้อปปิ้งน้องมิวเขาเคยมาก่อนแล้วค่ะนี่หายตัวเลย
โอ้พี่น็อตโตะไม่ได้อายไลเนอร์ที่นี่เขาเด็ดมากหนูต้องรีบซื้อหายตัวเลยหันมาอีกทีเข้าไปในนี้แล้ว โอ้โหเร็วนะคะสู้น้องไม่ทันจริงๆจะบอกว่าที่เห็นแบบนี้เนี่ยเขาลึกเข้าไปข้างในอีกลึกเลยนะไม่ใช่เห็นแค่แบบนี้นะคะเดี๋ยวเราร้านไหนเด็ดๆรับรองว่าเราจะมารีวิวได้เห็นกันแน่ๆ
หาร้านอาหารค่ะเพราะว่าคือระหว่างที่เรากำลังรอ Candy Travel <laughs> ที่พี่ณตนนัดไว้ว่าเขาจะมาพาเที่ยวมาก็แบบเจาะลึกเนี่ย ก็เพอเราดันมากันก่อนไง
มากันก่อนก็ต้องมา
เราก็
ตะลุยกันสองคน
มาตะลุยกันเองค่ะแต่ว่าในเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างที่บอกคือว่าเราก็มีแมปเราก็มีข้อมูลในเรื่องของการท่องเที่ยวมาบ้างแล้วแต่ว่าเราก็ไม่ใช่คนพื้นที่เนาะที่เนี่ยคือ Senado Square ที่เป็นแหล่งอย่างที่บอกคือทั้งช้อปปิ้งทั้งเรื่องกินทุกอย่างเลยแล้วก็เราก็รีวิวเราก็หาในรีวิวมาว่าร้านไหนที่อร่อยโอเคเราก็เลยอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นเหมือนกันว่าหน้าตาร้านนี้เป็นยังไง
ว่าร้านนี้โอเค ว่า อ้าวลืม
น้องมิวก็ช้อปปิ้งเพลิน
ก็มีหลายร้านค่ะในนี้ก็จะมีร้านเป็ดย่างที่มีกิจการมาเป็นแบบว่ามีเป็นแบบเป็นร้อยปีก็มีแล้วก็มีเป็นบะหมี่ด้วยแล้วก็มีร้านติ่มซำด้วยก็จะอยู่ในย่านนี้ค่ะหายไปรอบแรกได้เครื่องสำอางมาหายไปรอบสองได้กาแฟมาตลอดเลยแล้ว
ไม่ก็เมื่อกี้แอบไปถามเขาว่าแบบคือเราก็ใช้แอปพลิเคชันภาษาจีนในมือถือว่าแบบ
ดูดี
พูดกับเขาว่าแบบ
หาร้านรับประทานอะไรอย่างเงี้ย
มีร้านอาหารแถวนี้ไหม
อากาศดีอ่ะ
หนาว
จริงๆ
นี่แอบหนาว
แอบหนาว
และอีกหนึ่งความสวยงามที่ตั้งอยู่ใจกลาง Senado Square แห่งนี้ก็คือโบสถ์เซนต์ดอมินิก ทั้งนัตโตะและก็น้องมิวนะคะ ต่างยอมรับในความสวยงามที่ผสมผสานกันของสถาปัตยกรรมแบบ colonial และก็บาร็อกค่ะ ขอบอกเลยว่าโบสถ์แห่งนี้เนี่ยเป็นความสวยงามนะคะ ทางศิลปกรรมทางศาสนาที่งดงามที่สุดแห่งหนึ่งเลยแหละค่ะ
ลองนึกถึงดีว่าถ้าเทียบว่า Senado Square คือสยาม เราต้องไม่เห็นร้านขายของชำแบบนี้นะ นี่ลงเลยนะไข่สดไข่เค็มโอ้โหนี่ดู
เออ
อ่ะลองนึกดูสิ
ไม่คืออาจจะเป็นสไตล์ไง
อ่าเป็นไง
อย่างคนจีนอ่ะใช่ไหมก็อาจจะมีในรูปแบบเยาวราชแต่ว่า
เยาวราช
Senado Square คือเหมือนกับสยามถูกปะ
อ่าฮะ
นี่ขายอย่างนี้เลย
อ่า
มิว มานี่เร็วจริงๆซื้อไม่ต้องซื้อเก้าอี้นวดไงนี่
เออสบายสบาย
เอ้ย เฮ้ยนวดเท้าเรามานวดคอ
ลองก่อนเลย
ลองเลย
อะไรอ่ะ ตอนแล้วไปทำหน้างั้นน่ะ
สนับสนุน Friend Trip ช่วงที่ 3 โดย Head and Shoulders Foremost Nivea
มิ้ว มานี่เร็วจริงๆซื้อไม่ต้องซื้อเก้าอี้นวดไงอันนี้คือซื้อแล้วไปไว้เก้าอี้ที่บ้านเราได้
เข้าใจแล้ว
นี่
เออสบาย
นี่สบายจริง
ซื้อให้แม่ได้ไหม
How much
280
ประมาณพันนิดๆมันร้อนด้วยนะนี่คุณผู้ชม
เออมันอุ่นๆ
นี่ไง ละย้ายไว้ตรงคอได้
ตรงนี้ก็ได้
นวดเท้าเรามานวดคอ แรกตรงนี้แหละนี่ อุ้ยมิ้ว เฮ้ยสบายจริง
เออสบายสบาย
เอ้ย เฮ้ย ลงตัว
อ่า
โอเคจริงๆเหมือนคนบีบอย่างนี้เลย โอเคโอเค thank you thank you
Thank you.
อยากได้เดี๋ยวตอนกลับ
I will be back.
I will be back I will be back thank you
หาของกินยังไม่ได้เลย
ใช่
ทานจะได้เป็นรองเท้าและอย่างอื่นมาแทนมากกว่าถามว่าหิวไหม
แต่
หิว
<laughs> กาแฟหมดไปแล้ว
แต่ ยังเพลิดเพลินอยู่
อันนี้
มีนี่ด้วยนะเห็ดเถิดนี่
เป็นอันนี้ดีกว่าอันนี้หมึกเหมือนหน้าตาดีอันนี้ ลองดูไม่ว่าอะไร
เห็ดไหมเห็ด
อ่ะเห็ด
เห็ดเห็ดเห็ด
อันนี้อะไรไม่รู้หน้าตาดีลองดู อ๋อแล้วเขาก็มีน้ำจิ้มเขาก็มีเป็นแบบลงไปต้ม แล้วก็มีน้ำจิ้มมั้ง ลองก่อนเลย
ลองเลย
อะไรอ่ะอ๋อมันกลิ่นเหมือนแกงกะหรี่นะ
เออใช่จริง
ลอง เหมือนแกงกะหรี่
อ่ะมิวลอง จะกินหมดนี่อิ่มนะ
น่าจะอีก
อ่ะลองดู
โอเค
ชัวร์เหรอแล้วไปทำหน้างั้นน่ะ
ร้อน
ลองไหนชิมดิ
โอเคโอเคแต่มันร้อนแค่นั้นเอง
เฮ้ยโอเคนะ
อันนี้อร่อยนะที่บอกว่าเหมือนหมึกอ่ะ
แล้วก็ แล้วมันน่าจะซดได้อ่ะ จริงกินดี
เพราะได้ด้วย
ก็เดินเดินไปทานไปค่ะก็อากาศเย็นๆอุ่นอันนี้
อุ่น
recommend เหมือนกันนะถือว่ารสชาติโอเคนะยอมรับนะว่าถ้าเป็นคนไทยมากินต้องถูกใจ
เพราะว่ามันเป็นอาหารที่มีรสชาติเหมือนกัน
จริงๆอ่ะก็ลองดูอยู่ใน Senado Square ค่ะตรงเข้ามาเรื่อยๆจนมาเจอแยก
เดินผ่านเจอโบสถ์
เจอโบสถ์แล้วก็
เลยโบสถ์มาเลี้ยวขวา
เลยโบสถ์มาเลี้ยวขวาค่ะเขาจะเจอขวาแรก
อ่ะเช็ดมือเช็ดมือ
ที่เป็นซอยเล็กๆขวาแรกเข้ามาเลย ร้านจะอยู่ขวามือใครมามาเก๊าอยากให้ลองมาชิมดูอร่อยดีเหมือนกัน
อร่อยอร่อย
เพลิดเพลินมากเลยอ่ะ
อร่อยไม่ได้ต่อกินหมดแล้ว
ทริปชิลๆที่มาเก๊ายังไม่หมดเพียงแค่นี้ค่ะ พรุ่งนี้มาติดตามกันต่อกับ Friend Trip อีก1วันเต็มๆสำหรับวันหยุดพักผ่อนยาวๆแบบนี้ค่ะ รับรองว่าพรุ่งนี้สนุกกันต่อแน่นอนสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปแล้วล่ะค่ะ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีทุกๆท่านค่ะ ใครอยากจะสอบถามข้อมูลการท่องเที่ยวก็ที่นี่ได้เลยค่ะ Candy Travel 02 นะคะ 183 0506-8 ค่ะ หรือว่า 090 974 5429 ค่ะ รวมไปถึงเว็บไซต์นะคะ www.candy-travel.com ค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะสำหรับสายการบินไทยสมายล์ค่ะ แล้วก็สายการบินไทย ใครอยากสอบถามนะคะเกี่ยวกับตารางการบินต่างๆ ก็ที่นี่เลยค่ะ www.thaismileair.com หรือว่าช่องทางทาง Facebook ค่ะ facebook.com/thaismilefanclub ค่ะ รับรองว่าพรุ่งนี้สนุกกันต่อแน่นอน เจอกันในเวลาเดิมแบบนี้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ไหวเปล่า
ขึ้นไปก่อนเลยมิ้ว
ก็ไปก่อนด้วย
ไปเลย
ป้า
ไปเลยโอ้ย
เฮ้ยอย่ายอมดิอย่ายอม
หน้าไหม้ไข่ตึง
นี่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 อย่างนั้นอย่างนั้นมิ้ว สุดท้ายแล้ว ถึงแล้ว